ท่านประธานเครือข่ายการศึกษาที่หนึ่งท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์สุวรรณน้อย ท่าน ผู้บริหาร สถานศึกษา ทุกสถานศึกษา ท่านศึกษานิเทศ วิทยากร ผู้เข้ารับการอบรมตลอดจนถึงทีมงานที่ร่วมกันดำเนินการใน การอบรม เพื่อที่จะพัฒนาพวกเราให้ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ วอ พี เอ ขออนุญาตที่จะรบกวนเวลาพวกเรานิดเดียวนะครับ เนื่องจาก ในห่วงนี้เนี่ยมันมีหลายเรื่องที่จะต้อง ต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมกับศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่หนึ่ง ธรรมรักษ์นะครับที่ได้คิด โครงการ ที่มีความสำคัญ เพราะเรื่องนี้เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับ กับพวกเราโดยตรง และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มา กลางปีอันนี้เขตพื้นที่เองไม่ใช่ไม่ใช่ว่าปัดความรับผิดชอบนะครับแต่ว่าการทำงานของเขตเนี่ยมันไม่เหมือนกับโรงเรียนของเขตถ้าไม่ตั้ง โครงการ ไม่ตั้งงบประมาณไว้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะจัดการอบรมในลักษณะนี้ได้เลย ผมก็ได้ขอความอนุเคราะห์ท่านประธานเครือข่ายว่า เมื่อ ทางเครือข่ายที่หนึ่งจัดแล้วเนี่ย ยังมี พี่น้องเพื่อนครูเราพี่น้องเพื่อนผู้บริหารอีกหลายโรงเรียน ที่ยัง ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้โดยเฉพาะการเขียน ว พี เอ หนึ่ง ก็คือข้อตกลงในการพัฒนางาน ท่านประธานเครือข่ายก็ได้อนุเคราะห์ในการ ถ่ายทอดสัญญาณ จาก ออนไซต์ในห้องประชุมนี้ไปยัง โรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่ตอนนี้มีเพื่อนๆของเราที่รับชมไปพร้อมๆกันก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับก็ถือว่าเป็น อานิสงส์ของการทำงานที่ส่งทอดไปยัง โรงเรียนอื่นๆในเขตพื้นที่โดยท่านผู้อำนวยการก็ได้ ให้ความอนุเคราะห์นะครับในเรื่องของการอนุญาต ให้บุคลากร ทีมงาน ไอ ซี ที มาถ่ายทอดก็ต้องขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็ ท่านก็ยังอนุญาตในเรื่องของการใช้ ลายเซ็นที่จะลงในวุฒิบัตร ของพวกเราแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับว่า คนที่จะได้รับวุฒิบัตรนั้น หนึ่งละต้องมีการลงทะเบียนเข้าอบรม สองมีการอบรมครบตามหลักสูตร สามมีการประเมินผลหลังจากเสร็จสิ้นโครงการพรุ่งนี้ ทาง ไอ ซี ที ก็จะ ส่งลิงก์ในเรื่องของการประเมินผล การอบรม แล้วหลังจากนั้น ข้อมูลต่างๆก็จะถูกไปประมวลและออกเป็น วุฒิบัตรให้กับผู้เข้ารับการอบรม ครับอันนี้คือกระบวนการในการ ทำงานในส่วนของ ว พี เอ นั้น มันเป็นเรื่องเรื่องใหม่ แต่ก็ไม่ได้ใหม่ทั้งหมด นะครับ โดยภาพสรุปเนี่ย ที่ปรับจากว สิบเจ็ด มาเป็นว ยี่สิบเอ็ด และมาเป็นว พี เอ เนี่ย เราต้องทำความเข้าใจกันอย่างนี้ครับว่า สภาพของสังคม สภาพของวิทยาการ สภาพของโลกมันเปลี่ยนไป ถ้าเรานึก ย้อนไปเมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด เนี่ย เราเริ่มแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี จะไปจบที่ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ทีนี้ ในแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันกำหนดให้ ระบบราชการจะต้องเป็น สี่จุดศูนย์ คำว่าระบบราชการ สี่จุดศูนย์ หมายความว่า ระบบราชการมีเป้าหมายหลักอยู่ สาม เรื่องครับ เรื่องที่หนึ่ง คือการเชื่อมโยง คือการเชื่อมโยงเครือข่ายการเปิดรับ เรื่องของข้อมูลก็ดี เรื่องของวิทยาการก็ดี เรื่องของการตรวจสอบก็ดี นั่นคือการเปิดกว้างของ ของระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ประการที่สองเนี่ย ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ มีเป้าหมายในเรื่องของ ผู้รับบริการ ถ้าเราก็คือนักเรียน เราต้องคำนึงถึงนักเรียนคุณภาพนักเรียน คำนึงถึงผู้ปกครอง เป้าหมายที่สามของระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ก็คือ การทำงานที่มีสมรรถนะสูง ที่เราใช้คำว่า High Performance นี่จึงเป็นที่มา ให้เราจะต้องเปลี่ยนระบบของการบริหารจัดการในระบบราชการ อย่างน้อยที่สุดระบบราชการจะต้องมีปัจจัย สาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ก็คือเรื่องของ การทำงานแบบสานพลัง อย่างที่ท่านทำวันนี้นี่คือการสานพลัง ทำทั้งศูนย์ เพื่อไปถึงสำนักงานเขตด้วย สานพลังกับประสานงานนี่ต่างกันนะครับ ประสานงานนี่คือการ เชื้อเชิญแต่จะได้ผลหรือไม่เนี่ย อันนั้นไม่รับรองผล แต่ถ้าสานพลังหมายความว่าการรวมพลังแล้วเกิดผล ปัจจัยตัวที่สอง การขับเคลื่อนราชการด้วย นวัตกรรม วันนี้พวกเราก็คงจะได้ ทำเรื่องนี้ไปควบคู่กัน เพราะว่า ว พี เอ เนี่ย ใครที่จะ ส่งวิทยาฐานะ เชี่ยวชาญก็จะต้องมีนวัตกรรมหรือมีงานวิจัย และประการที่สาม เรื่องของความเป็นดิจิทัล เราก็ตรวจสอบตัวเองได้เลยในขณะที่เรารับการอบรมว่า เรามีความร่วมมือกันไหม นั่นคือสามพลัง สอง เรามีนวัตกรรมไหมในการทำงาน สาม เราเป็นดิจิทัลหรือยัง กิจกรรมวันนี้ผมคิดว่าตอบโจทย์ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ครบถ้วน การใช้สื่อเทคโนโลยีมาเป็นตัวถ่ายทอดเชื่อมโยงคนที่ไม่มาในห้องนี้ก็สามารถที่จะรับรู้ไปได้พร้อมๆกัน นะครับ อันนี้จึงอยากจะบอกกับพวกเราว่าเรา เริ่มต้นของการเป็นข้าราชการ สี่จุดศูนย์ เพื่อสนอง นโยบายของภาครัฐในการก้าวไปสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ว พี เอ สำคัญ อยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง การทำข้อตกลง ในการพัฒนางาน ที่เราเรียกว่าภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า Performance Agreement ก็คือ ว พี เอ หนึ่ง ที่เรากำลังเรียนรู้กันอยู่เนี่ย นั่นตัวนี้ ตัวนี้นี่เปลี่ยนระบบจาก จากผู้บังคับบัญชาทำแล้วให้เราเซ็น เมื่อก่อนนี้จะเป็นอย่างนั้น และจะกำหนด ระดับด้วยใช่ไหม ทำได้ระดับ ปฏิบัติหนึ่งพัฒนาขึ้นมาเป็นระดับสอง สาม สี่ แต่ตอนนี้ไม่มี เกณฑ์ชี้วัดว่าหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างไรอ่ะ แต่ ให้เราเป็นคนเขียนเอง ทีนี้พอเราเขียนเองเนี่ย พอสิ้นปีเราจะบอกว่าทำไม่ได้เนี่ย เรากล้าพูดไหม เราไม่กล้าพูด เพราะ เป็นสิ่งที่เราทำข้อตกลง ด้วยตัวเอง เขียน ภาระงาน เขียนผลไว้ล่วงหน้า และเขียนตัวชี้วัดความสำเร็จ ไว้แล้วด้วย เพราะนั้นตรงนี้แหละผมอยากให้พวกเรา ได้คิดว่าสิ่งที่เขียนต้องทำได้ และสิ่งที่เขียนต้องสอดคล้องกับ วิทยาฐานะของตัวเอง เขียนต่ำกว่าวิทยาฐานะ ก็ไม่ได้ เขียนสูงเกินไปเนี่ย อันนี้ไม่ห้าม แต่ทำลำบาก พอสิ้นปีท่านจะไม่บรรลุ มันจะไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทีนี้จะเป็นปัญหา นะครับ ตัวที่สองของ ว พี เอ ก็คือ ว พี เอ สอง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Performance Appraisal ก็คือการประเมินผลการพัฒนางาน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม พี เอ เหมือนกันแต่แปลไม่เหมือนกัน พี เอ ตัวแรกมันเป็นข้อตกลง พี เอ ตัวที่สองนี่เป็นเรื่องของการประเมินผล ตามข้อตกลง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามาทำความเข้าใจกันอย่างถ่องแท้ ท่านวิทยากรก็คงจะเน้นไปที่การ การพาทำนะ เรายังสับสนกับเรื่องของ ท้าทาน เรากำลังสับสนกับเรื่องของผลลัพธ์ และเราก็ไปสับสนกับเรื่องของตัวชี้วัด ถ้าออกแบบการทำงานไว้อย่างนี้ เราต้องคาดผลลัพธ์ว่าดูจากอะไร ความสำเร็จที่เกิดขึ้น อะไรเป็นข้อบ่งชี้ความสำเร็จ ถ้าทุกคนเคลียร์แต่ละประเด็นนี้ได้ไป ตามประเด็นตัวชี้วัดเนี่ยผมคิดว่า เราจะโล่ง นะครับ เราจะโล่งเพราะนั้นก็ขอ ชื่นชมกับการทำงานของศูนย์เครือข่ายที่หนึ่งนะ โดยท่าน ประธานไพบูลย์สุวรรณน้อย ทีมงาน ที่ได้ช่วยกันคิด นะครับ วันนี้จะรอว่า ให้ เขตสั่งการ ให้สพฐสั่งการ เราก็ยังไม่เห็น หนังสืออะไรเลยจากจากสพฐซึ่งอาจจะ หลังจากนี้ก็ไม่แน่นะครับ แต่ที่เรา ทราบแน่ๆก็คือ หลักเกณฑ์และวิธีการนี้ มันเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทางกกส ได้ ใช้หลักเกณฑ์ใหม่ ดังนั้น พวกเรา ไม่รอ อันนี้ต้องชื่นชมว่าไม่รอ เพราะถ้ารอเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่านี่มันจะสิ้นเดือนตุลาแล้ว เดี๋ยวก็ไปเดือนพฤศจิกา เราจะได้ลงนามกันเมื่อไหร่ ครูก็ต้อง ลงนามร่วมกับผู้บริหาร ผู้บริหารก็ต้องส่งไปให้ทาง ผู้อำนวยการสำนักงานเขต นะครับ เป็นการลงนามตาม ระดับชั้น ช่วงแรกของการทำงานนี่ผมอยากจะบอกกับพวกเราว่า อย่าหวังอะไรให้ ให้ถึงร้อยแล้วค่อยทำ อะไรที่ต้องทำให้เริ่มทำไปก่อน แล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆพัฒนา ให้มันดีขึ้นจนถึงร้อยตามความคาดหวัง ก็ขอให้กำลังใจ พวกเราทุกคนที่ เข้ามา เรียนรู้ร่วมกัน ที่จะต้อง สานพลัง และจูงมือกันไปให้ ให้สำเร็จ ให้ได้ ดูจากความตั้งใจของท่านทั้งหลายนี่ผมค่อนข้างจะอุ่นใจว่า ในห้องนี้ มีแต่คนขมักเขม้นนะกับสิ่งที่ ที่จะท้าทายตัวเองไปสู่ การได้รับการลงนามจากท่านผู้อำนวยการ โรงเรียน นะและก็เชื่อว่า เราคงไม่มีเป้าหมายเพียงแค่การจัดทำ พี เอ หนึ่ง แต่ผมอยากให้มองเป้าหมายไปที่ วิทยาฐานะ เชี่ยวชาญ ไอ้ชำนาญการพิเศษเราไม่พูดถึงแล้ว เพราะชำนาญการพิเศษไม่ต้องใช้ผลงานทางวิชาการ ตาม ว พี เอ เนี่ยเชี่ยวชาญท่านแค่ทำวิจัยหนึ่งเรื่อง วิจัยหนึ่งเรื่อง เมื่อวานผมประชุมกลุ่มนิเทศก็ได้ฝากเป็นนโยบายไปว่าผมอยากเห็น ชมรม นักวิจัย ของสำนักงานเขตพื้นที่ ชมรมนี้ถ้าเกิดขึ้นได้เนี่ย มันจะเป็นอานิสงส์กับเพื่อนครูเราที่จะทำ ว พี เอ เพื่อมุ่งเป้าไปที่วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ การทำข้อตกลงที่ท้าทายก็ดี ถ้าเราวางแผน นะครับ อย่างครูนี่สี่ปี ชำนาญการพิเศษสี่ปีท่านถึง เชี่ยวชาญ ถ้าท่านมีผลงานทางวิชาการ ถ้าใครที่มีวุฒิการศึกษา ที่สูง แล้วก็มีผลการประเมิน พี เอ สี่รอบใน ระดับ ระดับดีนะครับ ผ่านการประเมินนะ ท่านก็สามารถที่จะไปขอลดระยะเวลาจากสี่ปีเหลือสามปี และเลื่อนวิทยาฐานะ อันนี้ก็สำคัญ ไอ้วิทยานี่อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ นะ แต่ฐานะนี่สำคัญ ถ้าหากว่าเราทำแล้วมันเพิ่มฐานะเราให้ร่ำรวยขึ้นได้เนี่ย มันก็จะจะเป็นความท้าทาย ผมจึงอยากจะฝากพวกเรานะครับ อย่าทำแค่ให้ได้มี ว พี เอ หรือ พี เอ หนึ่ง พี เอ สอง เท่านั้น ผมอยาก ให้ถึง การส่งผลงานของพวกเรา ถ้าคนที่มาอบรมในครั้งนี้ กล้าที่จะท้าทายตัวเองในการส่ง วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ให้นับรวมกับ ว ยี่สิบเอ็ด ที่ท่านมีคุณสมบัติแล้วเนี่ย ว ยี่สิบเอ็ด มาสามปี มีคุณสมบัติมาสามปี ว พี เอ หนึ่งปี ขึ้นวันที่หนึ่งตุลาคม หกห้า ท่านส่งเลยครับ เชี่ยวชาญ ว พี เอ ช่วงที่กำลังเริ่มเนี่ย จะไม่เข้มงวดในการตรวจ แต่ถ้าพอคนส่งเยอะ เดี๋ยว ผลงานทางวิชาการจากหนึ่งเรื่องมันจะเป็นสองเรื่อง แล้วมันจะยิ่งยุ่งยากนะ ก็ฝากท่านทั้งหลายไว้ ผมคงรบกวนเวลาของท่านในการมาพบปะ และก็ให้กำลังใจในการทำงาน พร้อมทั้งขอบคุณที่ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ผลทั้งหมดทั้งมวลจากโรงเรียนศูนย์เครือข่าย มันก็จะไปกองรวมกันในระดับของเขตพื้นที่นะครับ ขอชื่นชมและขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ